เจ้าชายบ่มักเจ้าชายสุดแล้วเจ้าชาย พี่น้องเอ้ยสิมาเว้าความฝันให้ฟังกันยังว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้เป็นเจ้าหญิง พี่น้องจังมันเลิศได้ฝันนั่นแลนอยู่ในทุ่งดอกไม้ ที่เลิศที่สุดคือมีเจ้าชายเจ้าชายหล่อหล่อผู้ข้าเราอยากให้ฝันเป็นจริงมันนี่ตื่นมากก็เลยตั้งใจเลยว่าสิลองใส่ชีวิตแบบเจ้าหญิงสันดอกมันสิดีคือจังในฝันบ่สิมีเจ้าชายหล่อๆลำๆมาอุ้มไปจุมพิษ คือสิดีเนาะ เจ้าหญิงบ่เจ้าหญิงมันนี่ละเจ้าหญิงแน่นอน สุดมาแล้วผมมาแล้วมีฮอตมงกุฎพี่น้อง วันนี้เขาก็ต้องมาเริ่มต้นการใช้ชีวิตแบบเจ้าหญิง เจ้าหญิงเนี่ยก็ต้องคุยกับเป็ดคุยกับห่าน นกหนูปูปีกเขาก็ต้องเว้ากับเขา แล้วก็ล่อเจ้าชายล่อเจ้าชายมาจุมพิษว่ะ คายขมากสวนลินแบบเกินเหตุเลยพี่น้องไปเริ่มต้นใช้ชีวิตแบบเจ้าหญิงของเราดีกว่า มีหอดวังโอ้ย ดีหลาย
เป็นเจ้าหญิงก็ต้องเริ่มคุยกับเป็ดเลยอันดับแรก เอิญกาบกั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 บกาบกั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 บ บ่สนใจเลยเป็ดคือบ่สนใจเจ้าหญิง หรือว่าหนาเฮาบ่คือเจ้าหญิงหนาเฮาคือเจ้าที่บ่วะ หรือจังใดสู แม่ปลาบูก็ได้วะ ต้องแต่อุยาสูยานอีแขบ่กล้ามือล้วง
แบบใด ฟ้าคือครึม เป็นแดดบดบดฝนจะตกหรือเปล่า เอ้า แบบใดคือมีหอดเสียงฟ้าผ่า ว้ายมีหอดเสียงอีกาพี่น้องเป็นแบบใดเป็นเจ้าหญิงเขาต้องแลนมันบ่เขาต้องยันมันบ่แม่มดมาแล้วใช่ไหมแลน โอ้ยสู พอไปเหนื่อยแล้ว เป็นเจ้าหญิงต้องแลนแบบนี้เลยติ เจ้าชายอยู่ไสคือบ่มาซอยวะ
เป็นกินอุกอุยกินอยู่ใกล้ๆจมูกนี่ล่ะกินหยังสู กินขี้เต่าเลย อย่าบอกนะ จะข้าวเด้อ
บัดใดแล้วมันขีดตะแล่เจ้าหญิงสมพ่อละกินมันอยู่ไกลๆหูดัง บ่ได้แล้วต้องหาอะไรมาดับกลิ่นก่อนเพราะว่าขั้นเจ้าชายมาไกลแล้วนี่ ขั้นเขาเหม็นนี่ เขาสิบ่จุ่มพิษเด้ สั่งเทียนหอมในGrabMartจะเข้ากันเด้อจ้าเจ้าชายผ่านมาเขาจะได้หอมๆเขาจะได้อยากจุ่มพิษ พี่น้องGrabMartนี่ดีอีหลี มีขายทุกอย่างเลยแหม อยากได้อีหยังก็มีเบิดเลยค่ะพี่น้องลองไปเลือกเบิ่งเด้อโอ้ยเป๊ะหลายรอแต่ว่า โอ้ยหอม กอดไปจังสีเลยเสได็หอมหอมประทาจะใส่มาก เขาเสได็หอมหลงไหล โอ้ย อันนี้ใครแน่หวังว่าสิบ่ต้องแลนหนีหยังอีกแล้วนะ เปลี่ยนตัวเจ้าหญิง รอบนี้มีเจ้าชาย เจ้าชาย เจ้าชายอสูร โอ้ยสูสนิมีเจ้าชายทันทีท่านช่างรูปงามยิ่งนักเจ้าชายเวลาเว้ากันนะหันหน้ามามองข่อยแน่ เจ้าชาย เจ้าชายเหม็นปากค่อยเหรอ
เจ้าชายค่ะท่านช่างรูปงามยิ่งนักเดี๋ยวข้าจะวาดรูปให้ท่านเอง
หาอุปกรณ์วาดรูปให้เจ้าชายก่อน เอาสีหยังดีบ้า ว้ายเลิศอีหลีพี่น้อง รวดเร็วทันใจ สั่งปุ๊บส่งปับเฮ้ยภายใน 25 นาทีบ่ต้องท่าโดน แถมส่งฟรี 3 กิโลเมตรแรกด้วยค่ะ เจ้าชายขารูปของท่านเสร็จแล้ว เดี๋ยวข้าจะโชว์ให้ท่านเบิงท่านต้องชอบแน่นอน เตรียมตัว 1 2 3 <laughs> มักบ่ มักบ่คะ เอ้า คือบ่ว่าหยังเจ้าชาย เจ้าชายชอบไหมคะ เจ้าชายบ่มัก เจ้าชายสูนแล้ว เจ้าชายสูนแล้วนี่ โอ๊ย พี่น้องเมื่อกี้นี่ มารายการเจ้าชายศูนย์ก็เลยโอ๊ย บ่ไหวบ่ไหวเปลี่ยนดีกว่า พอดีว่าอยากเป็นนางเงือกอยู่เมืองทะเล ความใฝ่ฝันเขาอยากจะเป็นนางเงือกนางหยังก็เลยขอเป็นนางเงือกนำเด้อพี่น้องโอ้ยพอได้บ่คะ แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมานี่ คือจังคุณแม่บัวผัน ขอสักหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง เต้นไปเต้นมาก็เริ่มเมื่อยเริ่มฮ้อน เริ่มหิวด้วยบัดนี้ เป็นอยากกินอีหยังแซ่บๆเด้พี่น้อง อยากกินปลาหมึกจิ้มน้ำจิ้มแบบเลิศๆบ่ต้องหวั่นไหว นี่เฮามีอันนี้นี่ เพีย เฮามีหวิงไปหาปลาหมึกกันดีกว่าค่ะเฮ้ยเคยเบิ่งคลิปก็หาปลาหมึกในทะเล จิ้มน้ำจิ้มแบบเลิศๆบ่หวั่นไหวไปตักกัน มาเลยปลาหมึกว้าย ว้าย ฉันบ่ยอมแพ้เธอหรอกนางปลาหมึก โอ้ย บ่ได้หยังจ้อย โอ้ย จะได้กินบ่น้อเนาะ ฮ้อนก็ฮ้อน หิวก็หิว เจ้าหญิงนางเงือกยอมแพ้แล้วล่ะ อุ้ยมดกัดอะมดกัดมดกัดมดกะเฮ็ดบาปข่อยพี่น้องปลาหมึกก็จับบ่ได้มดกะกัดขี้ตะแล เฮ้ย จับบ่ได้ก็แล้วแต่พี่น้องค่ะ สั่งในGrabMartก็ได้สดคือกันสดคือจังเฮาไปจับเองเนี่ยล่ะค่ะสิเป็นกุ้งหอยปูปลามีทุกอย่างเลยเป๊ะอีหลี ได้แล้วปลาหมึกสดๆ เจ้าหญิงนางเงือกขอโตกลับบ้าน ไปปิ้งปลาหมึกกินก่อนเด้อจ้าโอ้ยเมื่อยแห้งเป็นเจ้าหญิงเบิดมือเบิดเว้นเข้าก็บ่ได้กินฮ้อนกับฮ้อน โอ้ยหมาอย่ากัดเด้อ
เอาผิดทาง
ไปทั้งพี่บอกหิวข้าว สินค้าทุกอย่างมีขายอยู่ในGrabMartสำหรับโปรโมชั่นเพียงใส่รหัส Dream รับส่วนลด 100 บาททันที แล้วก็หมอนข้างเจ้าหญิงผ้านุ่มนิ่ม 1 ชิ้น <laughs> เมื่อสั่งขั้นต่ำ 600 บาทสำหรับผู้ใช้ทุกคนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 หรือจนกว่าของจะหมด วิธีการรับของพรีเมียมใส่รหัส Dream จะได้ Push and Inbox ที่เป็นลิงก์กับ Google Form กดแล้วกรอกข้อมูล สินค้าจะส่งไปยังบ้านของคุณหลังจบแคมเปญหลังวันที่ 30 มิถุนายน 2021